ทำไมเกิดอะไรขึ้นกับฉัน ทำไมผมฉันถึงเป็นแบบนี้
ก็เจ้าน่ะสิ ดันไปทำสีผมต้องห้ามของเมืองเรา ก็เลยทำให้เจ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าเจ้าอยากจะกลับมามีผมสุขภาพดี ก็จงไปหาวิธีมาบำรุงผมซะ แล้วข้าจะเป็นคนพาเจ้ากลับไปยังที่ที่ของเจ้านั่นเอง
หลังจากวันนั้นที่ฉันจะไม่รู้จะทำยังไงกับทรงผมของฉันแล้ว ผมของฉันทั้งแห้งเสีย ฉันได้คนออกไปตามหาส่วนผสมที่ดีที่สุด แพงที่สุด อันไหนที่เขาว่าดี ฉันก็เอามา อันไหนที่เขาขึ้นชื่อในการบำรุงผม ฉันก็เอามา ฉันเตรียมมาหมดแล้ว พอฉันได้มา ฉันก็เอามาผสมตามสูตรไม่ว่าจะเป็นสารสกัดมะพร้าว กรีกโยเกิร์ตขึ้นชื่อของที่นี่ สเปรย์น้ำแร่จากภูเขาที่สูงที่สุดของหมู่บ้านนี้ น้ำเซรั่มจากสารสกัดว่านหางจระเข้ ฉันก็เอามาผสมหมดทุกอย่างแล้ว แต่ก็บำรุงผมฉันไม่ได้สักที ฉันจึงเดินมาหาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ และก็ ฉันตัดพ้อ ฉันถามหาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ว่า ฉันตามหามาตั้งนานแล้ว ทำไมผมฉันยังไม่ดีขึ้นเลย ฉันอยู่ที่นี่มานานมาก บำรุงผมตั้งหลายวิธี ฉันยังไม่ได้เลย คุณบ่อน้ำช่วยฉันหน่อยได้ไหม ฉันขอตัวช่วย ฉันอยากกลับบ้านจริงๆ
ในเมื่อเจ้าขอตัวช่วยของเจ้า ข้าก็จะให้ตัวช่วยแก่เจ้า ข้าจะให้เจ้ากลับไปหาของวิเศษในโลกมนุษย์ และนำกลับมาให้คนในหมู่บ้านนี้ และข้าถึงจะปล่อยให้เจ้ากลับไปใช้ชีวิตในโลกมนุษย์เหมือนเดิม เจ้าจงไปในที่ของเจ้าได้แล้ว
ขอบคุณนะขอบคุณ ฮะ ฉันกลับมาที่คอนโดของฉันแล้วเหรอเนี่ย ดีใจจัง ฉันต้องกลับไปเอาของที่ฉันใช้ทุกวันแล้วล่ะ นี่ไง อันนี้แหละ ฉันจะกลับเอาไปใช้ที่นู่น ฉันมาแล้ว ฉันมาแล้วคุณบ่อน้ำ อันนี้แหละ สิ่งเนี้ยเป็นตัวช่วยที่ทำให้ฉันอะกลับมามีผมสุขภาพดีขึ้น และฉันจะนำกลับมาให้ทุกคนที่นี่ นี่นี่นี่ทุกคนสิ่งนี้แหละ ที่ทำให้ผมฉันอะกลับมาสวยดูดี และทำให้ฉันอะมีความมั่นใจมากขึ้น ตอนเนี้ยผมสวย นุ่ม ไม่แห้ง และมีความยืดหยุ่นสูง ไม่ขาดง่ายแล้วนะ และฉันอะจะให้สิ่งเนี้ยเป็นของตอบแทนกับทุกคน ที่ทุกคนอะทำดีกับฉันมาตลอดเวลาที่ฉันอยู่ที่นี่ ขอบคุณมากๆนะ ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องกลับบ้านของฉันแล้วแหละ คุณบ่อน้ำ ฉันไปก่อนนะ ฉันขอบคุณมากที่คุณช่วยฉันไว้ แต่เราอย่ามาเจอกันอีกเลยนะ ลากันตรงนี้แหละ บ๊ายบาย สุดท้าย ฉันกลับมาในโลกของฉัน ใช้ชีวิตเหมือนเดิม ในโลกของฉัน มีความมั่นใจมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น
Choose to Shine by หอมเกต